สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี Aof Kolok นะฮะวันนี้ ก็เป็นวันที่ สิบแปด มีเวลา พอดีมี คุณอานะครับ ได้โทรมาให้ไปดูพระที่บ้านคุณอาท่านนี้นะฮะโอ้โห พระเยอะมากเลยเดี๋ยวผม Aof Kolok นะฮะจะพาไปดูนะฮะเขาโทรมาว่าให้ผมแบบ ไปไปช่วยช่วยไปดูพระที่บ้านเขาหน่อยพอดีพระบ้านเขาเยอะมากแล้วก็ประมาณว่า ถ้าเหมาได้ก็เหมานะฮะก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านนะครับกำลังจะเดินทางไปฮะก็จะไปกับน้อง เก่งโกลกนะฮะนี่เป็น น้องชายของผมนะฮะที่ผมปั้นมากับมือนะฮะได้เป็นเซียนพระ นี่อาจารย์ตี้ครับตี้สนามทรายนะฮะไม่ได้ไปฮะแต่ว่ารอเป็นกำลังใจ
ใช่ครับ
รอเหมาพระต่อนะครับ
เราซื้อต่อตัดต่อ
นี่ก็บรรยากาศในร้านนะครับก็ท่านใด อยากจะมาเที่ยวชมนะฮะร้านอยู่สุไหงโกลกนะครับแล้วก็มีพระให้ ติดไม้ติดมือมาให้ผมเช่าได้นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเราได้อะไรกันบ้างนะฮะพระบ้านนี้ ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ เดี๋ยวจะไปดูนะฮะคุณอาท่านนี้ใจดีนะครับผม ก็อยู่ดีก็โทรมาตอนเช้าเลยฮะบอกว่าน้องอ๊อฟช่วยไปดู พระหน่อยก็ โอเคฮะจัดให้ไปกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินทางนะครับ ไปยังบ้านของคุณอานะฮะก็ วันนี้ก็เลย มีว่างมี มีเวลาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับจริงๆมีหลายเคสนะ มีมีหลาย มีหลายๆเคสเลยประทับใจนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้ชม ว่าวิธีการทำงานนะครับของ อ่าเซียนพระภูธรนะฮะ ของพวกเรานะครับก็มีน้องๆเนี่ยฮะก็ ช่วยๆกัน มาถือกล้องอะไรฮะเพราะว่าผมผมไม่มีทีมงานอะไรนะฮะทีมงานก็ เพื่อนๆน้องๆเนี่ยฮะเป็นทีมงานนะฮะพวกเราเซียนพระ อ่าภูธรนะฮะสุไหงโกลกก็ใต้สุดน่าจะใต้สุด แดนสยามนะฮะก็เล่นพระเกี่ยวกับ หลวงปู่ทวดนะฮะ ผมนี่จะเป็นเล่นเกี่ยวกับหลวงพ่อคนวัดบางแสะนะฮะน้องชายเนี่ยเข้าเข้ากล้องนะฮะน้องชายผมคนนี้ก็เล่นเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดยุคใหม่ๆนะฮะก็มี สองสี่สองสองห้าสองสี่นะฮะสองห้าศูนย์ศูนย์ขึ้นนะครับศูนย์หนึ่งศูนย์ เล่นทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับพวกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แล้วก็อาจารย์นองวัดไซขาวนะฮะ ที่เล่นมาชอบสายไหนเก่งชอบพระอะไรที่สุด
ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดยุคกลางแล้วก็พระบ้านเราครับสายนารา
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าบ้านคุณอานี่มีอะไรบ้างนะฮะก็ผมกะว่าจะ เหมาให้หมดเลยถ้าได้ราคาผมนะฮะเหมายกบ้าน แต่ว่ารถคันนี้ไม่น่าจะพอนะฮะก็ เดี๋ยวต้องจ้างสิบล้อนะฮะไป ก็ โอเคครับ อ๋อสวัสดีครับ เหมือนมันไอไอ้นั่นขายอยู่ มันก่อนมีเลขเก้าด้วย ผมนึกว่าไอ้ที่เป็นมันเป็นองค์อันนี้เป็นเหรียญกลมหน้าหลังใช่ไหม
นั่นแหละ การธนาคารที่
เก่งไปถ่ายเป็นบรรยากาศหน่อย
ผมทำมาเลยผมทำธนาคารกรุงเทพให้ที่คุณนาราตอนนั้นผมย้ายเหรียญไปเลยผมเหรียญนี่
เดี๋ยวจะ ครับ
ผมมันสร้างไอ้เหรียญนี้ได้เหรียญมันสร้าง
อืม
ไป ในนวะต้องเยอะจัดสวย
สองโค้ด
ไม่รู้
เหรียญเนี้ยต้องมีสองโค้ด มันจะมีเป็นชุดใช่ไหมเหรียญนี้มันเหรียญเป็นชุดใช่ไหม
เออมันกรรมการเนี่ยกรรมการ
อืม
เงินทองแดง
ครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ
อะไร
นี่ นี่ก็ใช่เหมือนกัน
ไม่ใช่
จตุคามเหมือนกัน
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เห็นไม่ชอบ
วัดโคกสูง
วัดวัดวัด
อ๋อ
มันมีพี่สาวใหญ่มี
อืม
หาให้มันมีสอง
อันนี้ของวัดช้างให้ใช่ไหม
ให้
แท้ไหมอันนี้
ไม่รู้วัดไหนโจ้
อืมโจโจเอ
ดันเนี่ย
อ๋อ อันนี้ตีไว้เท่าไหร่
ไม่ไม่ขายไม่ใช้
ไม่อันเนี้ย
นั่นแหละ
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกจะขาย
นั่นแหละมันแต่แล้วมัน ขอแสนสามผมยังไม่ให้ถ้าแสนสามไอ้นี่หล่ะผมไปเรียกมาใหม่ที่เรียกนี่อ่านี่หล่ะขาดทุนได้แสนสามเออ
อืม อืม ไม่ก็ให้เกินอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสที
นั่นแหละ ไอ้
ไม่ลุงตีมาดีกว่าหมดนี้เท่าไหร่ เออลุงตีมา สี่ตู้นี้ นี่ของท่านไอ้นี่เลย ท่านวัดไอ้นี่วัดนิคม นิคมแวง
เวง
อืม พี่นิดว่ามาเลยลองดูเอาผมผมก็บอกไม่ถูกถ้าผมซื้อผมซื้อถูกอยู่แล้ว
อะไรเอาเลย
อืมผมบอกถูกอยู่แล้วเอาราคาถูกถูกอยู่แล้ว ลองดูเลย ถ้าแต่แพงเกินก็เอาชุดอื่นก่อนเอาเป็นชุดๆดีกว่า สามแสนห้า ได้ไหม
สี่แสนนะโอ้ยดี
ฮะ
สี่แสนอ่ะได้เลย
อืมสี่แสนเงิน พี่นิดเชื่อผมเถอะเห็นใจน้องออฟหน่อยครับนี่ผมสี่แสนนี้ยกตู้ได้ไหมตู้ในในตู้นี้ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ในตู้นี้พระนั่นก็พระ
ไหนก็ชมหน่อย
เก็บเก็บไว้ ของชายของนั้น
เออไหนพี่นิดมีอะไรบ้างเร็วเดี๋ยวผมเอาให้ถึงร้านเลย มา
มีไว้ก่อนไว้เที่ยวหลัง
โอ้พี่งั้นเอาพวกเล็กๆได้ไหมไม่เอาไอ้นู้นอันนี้ยังพอได้ตังค์หน่อย
ของเก็บไว้มั่งของ
นี่ของเอ่อนาราใช่ไหม อันไหนที่มีราคาบ้างอะพี่นิดอุ้ยเงินตั้งก่อน
พระใหม่ๆพระเนี่ยกาเก็บไว้เป็น
แล้วแล้วไงเอาเงินแอบให้เมีย
ไหน
แอบเมีย
ตัง
นัวแอบเมีย เอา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 
บอกไว้องค์นึงให้นิยมสอง
ไม่เอาไหนเอาไว้ นี่พี่นิดเอาออกแบบนี้แน่ผมมอง
ของดังเดิมเลยนี่ของดังเดิมหลักพันก็ยังไม่แพงแต่ผมบูชา
นั่นแน่แพงพี่นิด
ผมบูชาสมัยเรียนเนี่ย
เนี่ยพอจะเอาพี่นิดเอาออกนู่นเอาออกนี่โห
นั่นหลวงปู่ นี่องค์เดียวนี่องค์เดียวองค์นี้
ไหนเขาชมหน่อย
ปู่ทวดคุณถาม พระก็ซ่อมมาแล้วพระซ่อม
นั่นแหละ
ได้ตายองนี่
งั้นลดราคาเลยผมขายให้อะในนี่สี่หมื่นนะผมขายให้สองหมื่น นะ
ตายองนี่หลักพันแต่ว่า
เอาพี่นิดอย่างนี้พี่นิดพี่นิด
บูชา อันนี้นี่ผมแถมไม่หมดนี่ไม่ออกแต่นี่ไหว้ขันน้ำมนต์ผมก็ให้นะ
พี่นิดสาม พี่นิดสามแสนเจ็ด
ไม่ได้นะสี่แสนไปแล้ว
สี่
แถมเยอะแล้ว
อันนู้นเอาออกอันนี้เอาออกผมผมต้องลดราคาเลย
ไม่ของนี่ของ ของถูกนี่ของ แจ๋งผิดแล้ว
อืมอันนี้รุ่นหนึ่งถูกที่ไหนเบอร์อันละพันอยู่นั่น
ย่อยๆผมก็
เออ
นิดหน่อย
ใช่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่บางทีราคามัน
ตั้งนานรถของตั้งนานรถมันออกใหม่ๆชอบสวยงามเนี่ยตับมาจับสวยงาม
อืม อืม สี่ ไม่เอาเลยออกนะ
อ่าไม่เอา
อ่าเดี๋ยวให้ไอ้ไอ้อ้นเรียกอ้นมาวินิตเอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวผมโอนโอนให้เลย ก็ จบกันเป็น ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับอ่า เหมาพระบ้านนะฮะก็ดูข้างหลังก็เต็มเลยนะ เออ เยอะมากนี่ผม ผมก็ไม่คิดว่า เยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งนะเนี่ย ก็ ยังไงก็ หันมาหาลูกนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ อยากจะปล่อยพระนะฮะพวกพระทั้งหมด เอ่อพระบูชาพระทั้งหมดเลยนะฮะเกี่ยวกับ พระเครื่องของหลวงปู่ทวดสายนราธิวาสหรือไม่ก็เป็นพระยอดนิยมทั่วไปนะครับเพื่อนๆก็ สามารถส่งมาได้ที่ อ่า ผมขึ้นไลน์เอาไว้เอาไว้ไลน์เอาไว้นะฮะไลน์แอดแล้วก็ ใน YouTube แล้วก็ Facebook ก็ได้นะฮะ ก็เดี๋ยว คลิปท้ายเดี๋ยวผมจะ ลงไว้ให้นะเผื่อเพื่อนๆจะให้ผมไปเหมาพระนะครับก็ เบื้องต้นก็ส่งรูปมาก่อนนะ ส่งรูปถ่ายส่งอะไรมาให้ดูเบื้องต้นก่อนว่ามีอะไรที่น่าจะต้อง เช่ามั่งไม่ใช่ว่าผมผมไปเนี่ยผมไปได้นะแต่ว่า ให้ผมได้รู้ว่าว่ามีอะไรที่น่าลงทุนมั่งเพราะผมก็เป็นนักลงทุนนะครับเป็นเซียนพระอยากลงทุน เกี่ยวกับพระทั่วๆไปก็ โอเคฮะจบคลิปแค่นี้ฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บาย